Look left, look right, and I come with a hook right. Hook right, hook right. This what the angles look like. Way up, stood high, taking the view when it look right. And oh, it's the good life, whipping the whipping the sauce when I cook like. Ooh, ooh, look left, look right, yeah, yeah. Come with a
สวัสดีครับ ผมเดียจากช่อง ppd Channel นะครับ วันนี้ครับผมอยู่กับเมาส์จาก HyperX ครับ ตัวล่าสุดเลยครับ Pulsefire Haste Wireless สอง ครับ เมาส์ซีรีส์ Pulsefire Haste ครับ เป็นเมาส์ที่ผมชอบมากนะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะ เอ่อ Pulsefire Haste ตัวเวอร์ชันมีสายตัวแรกเลยนะครับ ที่มีรูเยอะๆเนี่ย ผมยกให้เป็นหนึ่งในห้าเมาส์ที่ผมชอบที่สุดในปีนั้นนะครับ แล้วพอเขาออกเวอร์ชันไร้สายมาเนี่ย ผมก็อยากจะรีวิวมากๆเลยนะครับ แต่ก็แบบไม่ได้มีโอกาสซื้อมารีวิวนะครับ พอมาเวอร์ชันสองเนี่ย เพื่อนๆหลายคนเนี่ยเรียกร้องมากๆนะครับว่าอยากจะดูรีวิวของเมาส์ตัวนี้นะครับผมก็เลยทำตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะครับ เมาส์ตัวนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเป็นกำลังใจให้ช่องของผมเนี่ยก็ช่วยกันกดติดตามแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ก็ยังดีนะครับ ผมใช้เวลาอยู่กับเมาส์ตัวนี้นะครับประมาณน่าจะ แปดสิบ ชั่วโมงได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีหลายเรื่องที่ผมอยากจะเล่าเกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้นะครับ ไม่รอช้าครับ ไปดูของในกล่องเลยดีกว่าครับ นี่นะครับคือทั้งหมดที่อยู่ในกล่องของเจ้า Pulsefire Haste เวอร์ชันสอง ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยครับคือตัวเมาส์นะครับ ตัวเมาส์จะมีสองสีครับ คือขาวกับดำนะครับ อันนี้เวอร์ชันสีดำ แล้วก็เป็นสายเคเบิลครับ สาย paracord ครับ เป็นสายถักนะครับ แล้วก็หัว Type C ครับ แล้วก็ dongle ขยายสัญญาณครับ พร้อม receiver ครับ อันนี้มาในเวอร์ชันวงกลมนะครับ เท่มากเลย ค่อนข้างแปลกครับ ปกติเขาจะเป็นเวอร์ชันแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ แล้วก็คู่มือการใช้งานครับแล้วก็ไฮไลท์เด็ดครับที่ Mouse Pulsefire Haste เนี่ยเขาจะแถมมาหลายเวอร์ชันนะครับ ก็คือเรื่องของ grip tape ครับ ซึ่งมีทั้งคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ แล้วก็ด้านข้างของตัวเมาส์ครับ grip tape มีความหนึบๆเหมือนกันครับ แล้วก็แผ่นบางครับ ไม่หนาครับ แผ่นบางมาก แล้วก็เป็น mouse feet สำรองครับ ที่แถมมาให้อีกหนึ่งชุดนะครับ น้ำหนักของเมาส์ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ด กรัมครับถือว่ากลางๆนะ ไม่ได้เบาจนถึงขั้น ห้าสิบห้า กว่าๆนะครับ หรือว่าไม่ได้เด้งไปถึงขั้น เจ็ดสิบ กว่านะครับ เมาส์ตัวนี้ครับเป็นรูปทรงสมมาตรนะครับ แล้วก็ตัวเมาส์เนี่ยจะดูมีความแบนๆนะครับ แล้วก็สั้นๆครับ ไม่ยาวครับ แล้วก็ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเหมือนเป็นแนวตรงๆหน่อยนะครับ จะไม่เว้านะครับ แล้วก็ส่วนท้ายเนี่ยก็จะบานออกแค่นิดเดียวนะครับ การจับครับเท่าที่ผมได้ทดสอบนะครับ การจับแบบปาล์มเนี่ยผมรู้สึกว่าก็จับได้นะ แต่ตัวเมาส์ครับเขาเป็นเมาส์ที่มีความสั้นนะครับ คนที่มือใหญ่แล้วจับแบบปาล์มเนี่ยผมคิดว่าอาจจะยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่จับแบบ claw grip นะครับ ผมจะรู้สึกชอบมากเลย เพราะว่าตัวเมาส์มันเป็นเมาส์ที่ไม่ใหญ่นะครับ เป็นเมาส์ที่ค่อนข้างมีความสั้นนะครับ แล้วก็ถ้าจับแบบ claw grip เนี่ยนิ้วของเราน่ะจะวางอยู่ประมาณส่วนหน้าของเมาส์นะครับ ทำให้เวลาคลิกเวลากดเนี่ยมันจะรู้สึกออกคำสั่งได้ไวขึ้นมากเลย fingertip ครับผมก็คิดว่าโอเคนะนะครับ เพราะว่าตัวเมาส์เนี่ยมันมีความไม่ได้ใหญ่มากครับ มีความสั้นๆอยู่ แต่ตัวเมาส์มันมีความกว้างนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นนิ้วมือของเพื่อนๆน่ะมันจะมีความถ่างออกนิดนึงนะครับ คนที่มือเล็กก็อาจจะไม่ได้จับถนัดเท่าไหร่นะครับ แต่ถามว่าจับได้ไหมโอเคนะครับ เพราะว่าตัวเมาส์มันไม่ได้เป็นเมาส์ที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นเมาส์ที่ดูแบนๆน่ะผมคิดว่า ใครๆก็สามารถจับได้นะ แต่ถนัดไม่ถนัดนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องความแบนครับ ผมนึกถึง Razer Viper วี ทู Pro นะ ตัวเนี้ยก็เป็นเมาส์ที่มีความแบนๆเหมือนกันนะครับ แต่เขาจะมีความที่ยาวกว่าเจ้า Pulsefire Haste สอง เนี่ยประมาณ สาม มิลนะครับ เพื่อนๆลองดูมุมนี้ครับ จะเห็นได้ชัดเจนว่าตัว Razer เนี่ยจะมีความยาวกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็เพื่อนๆลองดูเรื่องของภาพที่ผมได้ทำเปรียบเทียบครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเจ้า Pulsefire Haste เนี่ยสีเหลืองเนี่ยจะมีจุดคลิกนะครับที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ต่ำกว่า Viper วี ทู Pro นะครับ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตนะครับ ช่วงกลางเมาส์เนี่ย Razer Viper วี ทู Pro เนี่ยจะมีความเว้าเข้าไปนะครับ แล้วก็ท้ายจะบานออกนะครับ แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ Pulsefire Haste สอง เนี่ย มันจะดูเหมือนมีความตรงๆ มีความทะแยงทะแยงหน่อยนะครับ จะไม่ได้เว้ามากนะครับ ความรู้สึกผมนะครับ คนที่มือใหญ่เนี่ย ผมรู้สึกว่าจะจับเจ้า Viper วี ทู Pro ถนัดมากกว่านะ เพราะว่าด้วยความที่เขามีความเว้าเข้าไปเนี่ยแหละ ส่วน เอช สอง เนี่ยมันจะมีความตรงๆนะครับ ผมนึกถึง G Pro X Superlight นะครับ อันนี้เป็นภาพเปรียบเทียบระหว่าง G Pro X Superlight นะครับ สังเกตว่าความกว้างเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันนะ เพียงแต่ Pulsefire Haste ครับ อย่างที่บอกเขาจะเป็นเมาส์แบนๆนะครับ จุดคลิกของเขาเนี่ยก็จะอยู่ต่ำกว่านะครับ แล้วก็ส่วนท้ายเหมือนกันนะครับ ส่วนท้ายก็จะเป็นแบนเหมือนกันนะครับ ก็คือตัวเนี้ยมันจะมีความเตี้ยกว่า Pro X Superlight นะครับเรื่องผิวของเมาส์ตัวนี้ครับเป็นหนึ่งส่วนที่ผมชอบมากๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆติดตามคลิปในช่องผมเนี่ย ผมจะพูดเสมอนะครับว่าผมชอบพื้นผิวที่มันมีความสากมี texture สากๆหน่อยนะครับ ซึ่งเมาส์ตัวนี้ครับเพื่อนๆลองดูนะครับ พื้นผิวเขาจะมีความสากๆอยู่นะ จะไม่ใช่ผิวด้านเรียบๆนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถพบพื้นผิวประมาณนี้ได้ในพวกเมาส์ Razer Viper วี ทู Pro นะครับ แล้วก็เมาส์โมเดล โอ ทู นะครับ ที่จะมีพื้นผิวแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีพวก ASUS นะครับ Harpe S Wireless นะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นพื้นผิวประมาณนี้เหมือนกัน ซึ่งพื้นผิวแบบนี้ครับ ผมจะรู้สึกว่านิ้วเราเนี่ยมันจะมีความฝืดนะครับ แล้วก็สามารถจับได้อย่างหนึบมากขึ้นนะครับ เอาตรงๆนะครับที่ผมเล่นมา แปดสิบ กว่าชั่วโมงเนี่ยผมไม่ได้ติด grip tape เลยนะครับ แต่ผมก็ไม่มีปัญหาในการเล่นครับ แล้วก็เวลามือเราเหงื่อออกเนี่ย ผมจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ลื่นมากนะครับ ตัวเมาส์นะครับมีหน้าตาที่มีการปรับเปลี่ยนจากรุ่นหนึ่งพอสมควรนะครับ หลักๆเลยคือเรื่องของรูครับ Pulsefire Haste สองเนี่ยไม่มีรูแล้วนะครับ แต่ก็สามารถรีดน้ำหนักได้ถือว่าค่อนข้างเบาเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นการที่พัฒนาที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเออเมาส์ทั่วไปเนี่ยมันไม่ควรจะมีรูแล้วนะครับ เพราะการที่มีรูเนี่ยมันลดน้ำหนักก็จริงนะครับ แต่มันก็อาจจะมีฝุ่นเข้านะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยก็เป็นโรคกลัวรูเหมือนกันนะครับ ไม่ชอบเมาส์ที่มีรูก็มีเหมือนกันครับ สเปคของเมาส์ตัวนี้ครับ ใช้เซ็นเซอร์ของ พี อาร์ สามสามเก้าห้า นะครับ มีค่า ดี พี ไอ สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็ค่า ไอ พี เอส นะครับอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ แน่นอนว่าตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์รุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ปุ่มเปลี่ยน ดี พี ไอ ครับ ก็จะอยู่บนตัวเมาส์ตรงนี้ครับ พอกดไปก็จะมีสัญญาณแสดงที่ Scroll Wheel ตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆครับตามที่เราเซตนะครับ ด้านใต้เมาส์ครับจะมีที่เก็บ receiver นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ครับ สวิตช์เปิดปิดนะครับ แล้วก็สวิตช์การเลือกโหมดการใช้งานครับ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธแล้วก็สัญญาณ wireless สองจุดสี่ เฮิรตซ์นะครับ mouse feet ครับเป็น feet ห้าจุดเล็กนะครับ แล้วก็แน่นอนครับมีความลื่นสูงครับ ไม่มีปัญหาในการใช้งานเลย เรื่องสวิตช์ครับเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ผมชอบมากนะครับ แล้วก็การออกแบบสวิตช์คลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสอดรับกับนิ้วเราเหมือนกันนะ เวลาผมวางนิ้วไปครับเพื่อนๆลองดูนะครับ มันจะเหมือนเป็นร่องเล็กๆอยู่นะครับ หรือว่าเพื่อนๆลองดูมุมนี้เพื่อนๆจะเห็นว่า เรื่องของสวิตช์คลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยมันจะมีความสอดรับกับนิ้วเรานะครับ ก็คือมันจะเหมือนเป็นการล็อกนิ้วเรานะครับ มันจะทำให้นิ้วเราอ่ะไม่ค่อยเลื่อนนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่ผมชอบเหมือนกันครับ สวิตช์ตัวนี้ครับเขาบอกว่าเขาใช้สวิตช์ของ HyperX Switch นะครับ ซึ่งจะรองรับการคลิกที่ หนึ่งร้อย ล้านครั้ง ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดให้นึกถึงชื่อแบรนด์ครับ ผมรู้สึกว่าเมาส์ตัวนี้จะใช้สวิตช์ของ ที ที ซี Go นะครับ ซึ่ง Pulsefire Haste เวอร์ชันแรกเนี่ยเขาใช้สวิตช์ของ ที ที ซี Go นะครับ แล้วก็เวลาการคลิกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีความแข็งแข็งเด้งๆ ซึ่งมันเป็นลักษณะของ ที ที ซี Go ครับ ก็ทำให้ผมคิดว่าเมาส์ตัวเนี้ยครับเขาใช้สวิตช์ของ ที ที ซี Go นั่นแหละนะครับ แล้วก็มาปรับจูนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น HyperX Switch นะครับ เพื่อนๆลองฟังเสียงคลิกดูนะครับ คลิกซ้ายครับ คลิกขวาครับ ตัวสวิตช์มีความเด้งๆแข็งๆนะครับ เด้งๆแข็งๆนะครับ ไม่นุ่มนะ scroll wheel scroll wheel ยางนะครับ แล้วก็เงียบครับ ก็เลื่อนแบ่ง step ชัดเจนนะครับ เสียงกด Backward Forward นะครับ จะเป็นแถบยาวๆนะครับ กดได้ค่อนข้างง่ายมากนะครับ อันนี้ แบตเตอรี่ครับเขาบอกว่าสามารถใช้ได้ถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ แต่เท่าที่ผมใช้มาระยะเวลานานเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเมาส์ที่แบตค่อนข้างอึดนะ แล้วก็ไฟ อาร์ จี บี ของเขาอ่ะมีแค่ตรง Scroll Wheel นะครับ ซึ่งเอาไว้บอก ดี พี ไอ มันก็จะไม่ค่อยกินแบตเท่าไหร่ครับ ตัว dongle ขยายสัญญาณนะครับ ผมคิดว่าเท่มากเลยนะ ปกติเราจะเห็นเป็นแท่งยาวๆใช่ไหมครับ อันเนี้ยเขาเป็นกลมๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นยางก็จะหนึบๆหน่อยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นหัว Type C ครับ แน่นอนว่าเขาชาร์จได้ไวมากครับ ชาร์จประมาณ สอง ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับ จากแบตศูนย์นะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของโปรแกรม HyperX NGENUITY นะครับ ถือว่าเป็นหน้าตาที่ค่อนข้างธรรมดานะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายครับ พอกดเข้ามาครับก็จะเจอหน้านี้นะครับ ก็ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแสงไฟนะครับ เซตสีไฟต่างๆนะครับ ความเร็วไฟนะครับ ความสว่าง แล้วก็เรื่องของโหมดต่างๆ ซึ่งตรงเนี้ยผมไม่ได้ไปเซตอะไรเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของปุ่มนะครับ การตั้งค่าปุ่มต่างๆ ก็สามารถทำได้ครับ เรื่องของเซนเซอร์นะครับก็สามารถเซตได้ประมาณ สี่ ระดับ แล้วก็สามารถ add เพิ่มได้ด้วยนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน ดี พี ไอ ครับ แล้วก็อันนี้เป็นสีไฟตรง Scroll Wheel นะครับ ด้านขวาเนี่ยจะแสดงปริมาณแบตนะครับ แล้วก็เรื่องของความสว่างของไฟนะครับ แล้วก็เรื่องของ polling rate นะครับ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ lift off distance มี สอง ค่าครับ หนึ่ง กับ สอง มิลครับ แต่เรื่องของเซนเซอร์เนี่ยก็ไม่สามารถปรับเรื่องของ motion sync เรื่องของอะไรต่างๆได้นะครับ ทั้งๆที่เขาเป็นเซนเซอร์ตัวใหม่เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ได้สามารถปรับได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ดูจะเป็นโปรแกรมที่ใช้งานค่อนข้างง่ายครับ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย จากการที่ได้อยู่กับเมาส์ตัวนี้มาเป็นระยะเวลานานเหมือนกันนะครับ ข้อแรกที่ผมชอบเลยคืองานประกอบแล้วก็วัสดุของเมาส์ตัวนี้ดีมากนะครับ เมาส์ตัวนี้ครับดูจะเป็นเมาส์ที่ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องของงานประกอบเรื่องของวัสดุอะไรแบบเนี้ยดูไม่ใช่เมาส์ที่กระจอกนะครับ คลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยดูแน่นหนาดีนะครับ ไม่ได้มีอาการโยกอะไรเลยนะครับ แล้วก็วัสดุต่างๆ ดูจะเป็นเมาส์ที่ คงทนแข็งแรงนะครับเขย่าไม่มีเสียงนะครับ ก็ค่อนข้างพอใจครับสำหรับงานประกอบเมาส์ตัวนี้ครับ พื้นผิวยังที่สุดเหมือนเดิมครับ พื้นผิวตัวนี้ครับผมชอบมาตั้งแต่เวอร์ชันแรกแล้วล่ะ เวอร์ชันที่สองครับเขาก็เอาพื้นผิวเดิมมาใช้นะครับ มันจะมีความสักๆนะครับ มีผิวที่ขรุขระขรุขระอยู่นะครับ ก็คือมันจะมีความหนึบครับ ไม่ต้องติด grip tape ยังได้เลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมาก แล้วก็อยากจะให้เมาส์ทุกตัวบนโลกเนี่ยเป็นพื้นผิวแบบนี้ครับ อีกข้อสำคัญครับคือเรื่องของราคาครับ เมาส์ตัวนี้ครับมีราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับ ซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่ผมได้มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากับราคานะครับ ตัวเมาส์เนี่ยมีคุณภาพที่โอเคมากๆนะครับ แล้วก็แถมทั้ง grip tape นะครับ แถมทั้ง mouse feet สำรองนะครับ ซึ่งราคาประมาณเนี่ยไม่ถึง สามพัน เนี่ยผมคิดว่าเป็นราคาที่โอเคมากๆเลยครับ ข้อที่ผมชวนให้เพื่อนๆคิดแล้วกันนะครับ คือเรื่องของรูปทรงครับ ผมอยากจะให้เขาปรับรูปทรงอีกนิดนึงครับ คือเมาส์ตัวนี้ครับมันเป็นเมาส์ที่ไม่ยาวนะครับ เป็นเมาส์ที่มีความสั้นนะครับ แต่สัดส่วนตรงกลางเนี่ยเขาเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างอ้วนนะครับ ซึ่งมันทำให้การจับอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ บอกไว้ก่อน ผมเป็นคนที่มือค่อนข้างใหญ่ครับ ถ้าเกิดจะให้ปรับนะครับ ผมอยากจะให้ส่วนตรงกลางเนี่ยมันมีความเว้าเข้ามาอีกนิดนึงครับ จากความรู้สึกนะครับ ผมรู้สึกว่าตัว Razer Viper วี ทู Pro เนี่ยจะมีการจับที่ถนัดมากกว่านะครับ ทั้งๆที่รูปทรงเขาก็มีความใกล้เคียงกันเหมือนกันนะ อาจจะต่างกันเรื่องของความยาวครับ ตัวนี้จะมีความยาวกว่านิดนึงนะครับ แต่ตรงกลางเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ เขาจะมีความเว้าเข้าไปนะครับ มันจะค่อนข้างเข้ามือกับผมมากๆนะครับ แต่เจ้าตัวเนี้ยมันจะมีความตรงๆนะครับ น่าจะแคบนะครับ แล้วก็หลังเนี่ยจะบานออกนะครับ แต่มันจะบานออกในแนวตรงๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเขามีการปรับปรุงรูปทรงอีกนิดนึงอ่ะ ผมคิดว่าจะเป็นรูปทรงที่ work มากๆเลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อน อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับก็ตอนนี้เขาวางขายแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลย หรือว่าจะช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับ มีสองสีครับ คือขาวกับดำนะครับ แล้วก็โดยรวมผมคิดว่าเป็นเมาส์ที่คุ้มค่ามากๆตัวหนึ่งนะครับ ราคาไม่ถึง สามพัน ครับ แต่ได้ประสิทธิภาพอะไรต่างๆเนี่ย ผมถือว่าพอใจมากๆเลย แล้วก็เมาส์ตัวนี้ครับเขามีเวอร์ชันมีสายด้วยนะครับ ราคาเวอร์ชันมีสายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ครับ ก็เรื่องของวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับ เรื่องของสวิตช์นะครับ เรื่องของพื้นผิวอะไรต่างๆ เรื่องของรูปทรงจะเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับ แต่สำคัญครับ คือเขาสามารถใช้ polling rate สูงสุดอยู่ที่ แปดพัน ครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ work มากๆเลยนะครับ ราคาประมาณพันกลางๆนะครับ แล้วก็ได้ polling rate สูงสุดที่ แปดพัน เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างคุ้มราคาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวเวอร์ชันมีสายเนี่ยรู้สึกจะหนักประมาณ ห้าสิบสาม กรัมครับ ถือว่าเบามากๆเลยนะ ก็อันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดของเมาส์ตัวนี้นะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆช่วยสนับสนุนผมไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามหรือกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรครับ พิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบครับ เจอกันกับคลิปหน้าของเราครับสำหรับวันนี้ ppd Channel กับ HyperX Pulsefire Haste 2 Wireless ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ